โดด สองสามมา
โอ้ยแย่นะ ไอ้เหี้ย
โอ้มันยังนอนเนี่ย
หนุ่มต้นคนอุบล
สวัสดีครับหนุ่มต้นคนอุบลครับพี่น้องวันนี้ก็ พาพี่น้องมาเล่นทงครับ มาครับทีมงานครับ ทีมงานเซียนเกิดเซียนเต๋อแล้วก็เจ้าเล็กครับแล้วก็หลานหน่อยครับผู้นึงครับ น้องติ๋วครับ พากันมาเล่นน้ำฮ่องครับพี่น้อง อยู่ตะวันร้ายมันห่อนครับ ไปติดตามบรรยากาศรับชมเลยครับว่าเพิ่นเด่นอยู่หม่องไหนครับพี่น้องครับไปครับ
หาน้องมันโดดที่กลาง ไม่ถึงว่าดิ มา ดูหนูว่า แฮมสเตอร์ว่ายน้ำ
แฮมสเตอร์ว่ายน้ำเลย ตรงน้ำใส
พร้อมแล้วเหมือนทะเล แล้วน้ำใสว่ะ น้ำมันโคตรลึกเลย
ปาก
ไปเร็ว ก่อนคือต้นนั้นใช่ไหมน้ำต้นนั้นไม่ลึก
หรอ
น้อย ได้
ทำไมตอนนั้นไม่เล่น
เป็นแผลใช่ไหม
หนึ่งสองสามโดด
ไปเลย พี่หนึ่งว่า
ระวังมันลื่นนะน่ะ กล้วย น้ำ
ไปเร็วไปเร็วเหมือนข้าวคือปลาฉลามเหมือนมะขามเขียว ขอให้หน่อย
ไม่หายมันเลือดออกนั่นน่ะ
เมื่อกี้เกือบจมน้ำ อะไร ปลาน้อย เฮ้ยปลาน้อยนี่ ปลาตายเลือดเล็กนี่ สามเก้า อยู่ในน้ำ ขอว่ายน้ำเลยสักพักหนึ่งก่อน เล็ก
ข้ามมา
โอ้ยแย่น้ำ ไอ้เหี้ย ลึกมากๆเออแต่ว่า ไอ้เหี้ยโคตรลึก เฮ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยเจ็บหนาวเลย อย่าเล่นมากๆ โอ้ย
เอาเลยครับ
นี่ไง
อยู่ป่ะ
อ๋อ
ไป
เอาเสี้ยนเกลือมานะครับเสี้ยนเต๋อแล้วครับ เสี้ยนเต๋อไหมเสี้ยนเต๋อ
ยังเคยขาดตาย
ฮะ เสี้ยนเต๋อมาบ่ได้ครับ
นี่ไงน้ำใสดีนะเจ้า
โอ้มยังนอนเนี่ย <laughs> นี่นะครับ เข้ามาเล่นน้ำฮ่องครับวิถีชีวิตของคนอีสานครับบ้านนอกของนาครับ สมัยน้อยๆก็นี่นะครับมาหาเล่นน้ำห้องห้องน้ำห้วยครับ แต่นี่ยังหน่อยอยู่เนาะก็เลยพามาเล่นห้อง
น้องไปใช่เนาะ
ได้ยังได้ยัง
บ่ได้ยัง
แม่ แม่พี่โตเป็นแฟนเรา
นี่ครับ นะครับร้านหน่อยน้องผิวครับนั่งเจ้าคอยอยู่ผู้เดียวครับนะ ตีนเป็นแผลครับบ่กล้าให้ลงครับนี่ แม่มันเปียกแล้วตีนนะครับ
แม่ดูนะ
เทียนเกิดครับเทียนเตือนกระโดดน้ำห้องครับ
อะไรอ่ะ เดินอีก
ยังหน่อยนะ ตูม <laughs> น้ำเขาตาเขาปากนะครับ
ตรงนี้เราไม่ควรลึกเลยเดี๋ยวจะไป
บ่
มันจะลึกแบบโคตรลึกเลยโคตรลึก มาแล้ว ฮัลโหล
ครับซ้ำนี่ก็
แก่นี่
ผมมีความสุขครับเล็กหน่อยครับ แต่ผมหน่อยๆผมก็
ไปแล้วหอยนี่ไงหอย
เห็นแนวนี้แหล้วครับ ยืมทงน้ำหนาครับนี่
หอยจะเก็บเดี๋ยว
นะ
หอยยังตายหอยยังบ่ตาย ทำไมมันไม่เก็บไปก่อนแม่หอย
ละ
แม่ เอาไปทำกินนะแม่ มาเร็ว ไม่ได้ อะไรมันเยอะจังเลย
หอยอะไรมันเยอะจังเลย
ไม่มีอะไรนี่อะไรเร็ว
มดมดมดไปหัวบักเนาะ
เร็วมาถ่ายมันนี่ก่อน มาถ่ายให้มันหนามตัวคุณก่อน ถ่ายมันหนักตัวคุณ
มองอย่างไรครับคลิปนี้เป็นคลิป
ไปแล้วได้ไหม
มาเล่นน้ำห้องครับ
มาแล้ว
มันห่อนครับอยู่บ้านครับ ช่วงโควิด
แม่นี่มันตัวหอยเหรอ
ไปใส่กับอะไรครับ
กินได้ไหม
มีแต่มาทงมาหนาเนี่ยครับพี่น้อง
มันยังไม่สุก
เอามือไปจับ
มันต้องรอไปต้มก่อน
ก็ จับได้ ปกลุง
มันคือหลังบ่ไปตะบัง
ครับพี่น้องครับ
แย่กัน
ตอนนี้ก็ได้เวลาเมื่อแล้วครับพี่น้องมันค่ำแล้วครับ
กูไปโดดน้ำเลย
คลิปนี้ว่าอย่างไรครับพาเด็กน้อยมาเล่นน้ำครับ นี่วิถีชีวิตบ้านนอกครับฝากกดไลค์กดติดตามช่อง
กูไปโดดน้ำ
แฟนเพจหนุ่มต้นคนอุบลแล้วก็ช่อง YouTube หนุ่มต้นคนอุบลนะครับเด้อพี่น้องเด้อ มาครับเดี๋ยวมีความสุขครับเดี๋ยวมาเล่นน้ำห้องครับวันนี้ก็ ขอกล่าวเข้ามา สวัสดีครับผมกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หนุ่มต้นคนอุบล